ขนาดวันนี้มีร่มเงาบดบังแสงอาทิตย์ ยังรู้สึกร้อนเลย แล้ววันนั้นที่จะมาถึงล่ะ วันที่ไม่มีร่มเงาใดๆเลย และก็ดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ห่างแค่คืบ วันที่ไม่มีร่มเงาใดๆเลย บางคนต้องว่ายในเหงื่อตัวเอง วันที่ไม่มีร่มเงาใดๆเลย ยกเว้นแต่เพียงอย่างเดียวคือร่มเงาจากความเมตตาของอัลลอฮ์ เราเตรียมพร้อมหรือยังพี่น้องเอ้ย ขนาดดุนยายังร้อนขนาดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วกิยามัตอาคีเราะห์มันจะร้อนขนาดไหน เตรียมตัวกันบ้างหรือยัง ตอนนี้มีเวลาให้ละหมาดนะ หรือจะรอรอจนกว่าเขาจะหามเราไปละหมาด แล้วนั้นมันจะกลับมาไม่ได้แล้ว แล้วลูกเราล่ะ นะ ได้สอนให้ลูกเราละหมาดไหม เราไม่ละหมาด ลูกเราก็ไม่ละหมาด แล้วลูกจะดุอาได้ยังไง คิดนะพี่น้องนะ ดุนยามันสั้นพี่น้องเอ้ย จะคิดว่าเฮ้ยฉันมีตังค์แล้ว นะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว ทรัพย์สมบัติมากมายจะช่วยให้รอดพ้นได้ วันตายมาเยือนทุกอย่างก็หายจากท่านไปหมดแหละ ไม่เหลือสักอย่าง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์